และวันนี้เป็นวันสำคัญแล้วที่พญาทองคำจะนำลูกสาวขึ้นมา ให้กษัตริย์ของไทยได้ยนต์โฉม แต่พระองค์จะพร้อมหรือไม่
มานี่ลูกโอ้ยทำไมเดินช้าจังแล้วลูกเอ้ยขนาดพ่อเนี่ยขาเป็นเกาอะพ่อยังเดินเร็วเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ลูกแกนั้นไม่เคยเข้ารั้วเข้าวังอ่ะดูแลมารยาทให้ดี
ใช่นะฉันจะต้องตรงไหนไหมพี่
เออ
นั่งข้างๆนั่งข้างหลังเลย
ท่านพญาทรงราช
กระกระหม่อมฉันเดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะไปนำลูกสาวมา ที่แนะนำลูกสาวเนี่ยเพราะว่าหน้าตาเหมือนกระหม่อมฉันตอนหนุ่มๆดูละกันพ่อหน้าตาไงลูกหน้าตาอย่างนั้นแหละพระเจ้าค่ะ
เหมือนกันเลยเหรอ พูดสิทำให้ฉันอยากเห็นแล้วล่ะงั้นพาเข้ามาเลยได้ไหม
เออมาแล้วพระเจ้าค่ะอยู่ทางด้านซ้ายชื่อว่าเรือนแก้วพระเจ้าค่ะลองรู้จักกันเลยพระเจ้า
หม่อมฉันเรือนแก้วถวายบังคมพระองค์ท่านเพคะ
เงยหน้าให้เราดูหน่อยสิ
ยิ้มมะขามเปียกลูกยิ้มมะขามเปียก
เจ้าอุดม นั่งใจเต้น เมื่อได้แลเห็นหญิงสาว แม่ชมแชม แก้มขาว ดูงามพริมเพรา สดใส ยิ่งเห็นนาง ก็ยิ่งเพ้อ พี่หลงรักเธอ หมดใจ
เหมือนก้าวหม่อมฉันไหมพระเจ้าค่ะ
พอตาเจ้าแหมดีใจออกนอกหน้าแกเนี่ย
เมื่อเห็นเจ้า เขา จดจ้องหัวใจ มนมองประมาณ เอ่ยมาทุรส พจนา